สวัสดีครับ ผ่านพ้นไปแล้วนะครับกับเดือนเมษาอันแสนเร่าร้อนนะครับ ซึ่งก็ได้มีความชุ่มฉ่ำจากการเล่นสงกรานต์ในรอบหลายปีนะครับ ซึ่งในปีนี้บ้านเรานั้นได้มีการเล่นน้ำสงกรานต์กันแบบชุ่มฉ่ำเต็มที่นะครับ และตอนนี้ก็เริ่มเข้าสู่เดือนพฤษภาคมนะครับ เป็นช่วงที่เริ่มมีฝน ในวันนี้นะครับผมจะมาทำคลิปอัปเดตครับพัฒนาการปลาที่เลี้ยงที่ฟาร์ม Thaicarp นะครับ เป็นปลาที่ผมนั้น ได้ไปคัดมาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับเมื่อปลายปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งเป็นปลานิไซนะครับ ตอนนี้เข้าสู่เดือนพฤษภาคม ปลานั้นถูกนำเข้ามาเดือน ธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ แล้วก็ปลดกักโรคในเดือนมกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คือเริ่มนำปลานั้นมุฟเข้ามาที่ Thaicarp ตั้งแต่เดือนมกราคมครับ ซึ่งตอนนี้เข้าสู่เดือนพฤษภาคม รวมระยะเวลาทั้งหมดในการเลี้ยงปลาชุดนี้นะครับ อยู่ที่ สี่ เดือนนะครับ วันนี้จะมาให้ชมพัฒนาการว่าปลานั้น มีพัฒนาการไปในทิศทางไหนนะครับสำหรับปลานิสัยจาก Sakai ฟิชฟาร์ม และในส่วนของปลาโตไซนะครับที่เป็นจัมโบ้โตไซจาก Sakai ฟิชฟาร์มตอนนี้ที่ฟาร์ม Thaicarp นั้นปลาเหล่าเด็กๆนะครับพร้อมจำหน่ายแล้วนะครับ พี่ๆน้องๆท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามนะครับ ไม่ว่าจะเข้ามาชมในฟาร์มหรือจะทักครับให้จัดชุดจะให้ตักให้ชมนะครับ แบบไหนอยากได้ปลาแบบไหน สายพันธุ์อะไรบ้างลองติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านพร้อมให้คำแนะนำและพร้อมบริการให้กับทุกท่านครับ ในปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ผมได้มีโอกาสเดินทางไปที่ Sakai ฟิชฟาร์มนะครับ และได้ทำการคัดปลานิไซเข้ามาจำหน่ายที่ฟาร์ม Thaicarp นะครับ ช่วงที่ไปนั้นก็คือเดือนพฤศจิกายนนะครับ โดยที่ในการไปคัดปลาในครั้งนี้นะครับ ก็จะมีที่เป็นส่วนของที่เป็นออเดอร์จากลูกค้านะครับท่านต่างๆนะครับ ซึ่งก็เดี๋ยวในปีนี้ก็เช่นกันนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเดินทางไปที่ประเทศญี่ปุ่น แล้วก็เดี๋ยววันที่ สิบห้า นี้ครับ สิบห้า พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ผมจะเดินทางไปที่ Sakai ฟิชฟาร์มครับ ไปดูฤดูกาลของการ breed ปลานะครับ ซึ่งก็จะมีปลาที่พร้อมจำหน่ายอยู่นะครับ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นพวกปลาที่เป็นปลาไซส์ใหญ่นะครับ สำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจนั้น สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ สำหรับท่านใดที่อยากจะได้ปลาใหญ่จาก Sakai ฟิชฟาร์มนะครับและนอกเหนือไปจากปลาใหญ่นะครับ ในครั้งนี้นะครับ เราจะพิเศษตรงที่เราจะได้ปลาจัมโบ้โตไซที่เป็นเกรดที่เขาจะไปลงบ่อดินเพื่อที่จะทำเป็นเป็นปลานิไซนะครับ โดยที่มิสเตอร์เคนโทนะครับเจ้าของฟาร์ม Sakai นั้นได้แบ่งปลาจัมโบ้โตไซที่เป็นเกรดที่จะลงบ่อดินไว้ให้เราหนึ่งชุดนะครับ หน้าตาจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวติดตามชมใน อี พี ต่อไปนะครับ ย้อนกลับไปเมื่อในครั้งนั้นนะครับ เดือนพฤศจิกา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็คือปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผมได้ไปคัดปลาที่ Sakai ซึ่งโดยส่วนใหญ่นะครับปลาที่ไปคัดก็จะเป็นปลาสายพันธุ์หลักนะครับ เป็นโฮกุซันเก้นะครับ เป็นโชวะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่ามันจะมีปลาอยู่หนึ่งสายพันธุ์ครับที่เป็นปลา วาไรตี้นะครับเป็นปลาวาไรตี้ของ Sakai Fish Farm ที่ผมนั้นมีโอกาสได้ทำการคัดแล้วก็ได้นำพากลับมาที่ Thaicarp นะครับ ซึ่งในวันนี้ผมจะมาพาชมพัฒนาการถึง ปลาสายพันธุ์ที่ไม่ใช่ปลาโกซันเกะนะครับเป็นปลาวาไรตี้ของ Sakai Fish Farm จะเป็นปลาสายพันธุ์อะไร ติดตามชมไปพร้อมๆกันได้เลยครับ โดยปกตินะครับสำหรับปลาวาไรตี้ที่ทาง Sakai นั้นมีชื่อเสียงโด่งดังแบบมาเนิ่นนานแล้วก็จะเป็นปลาสายพันธุ์ที่เรียกว่าคาราชินะครับปลาที่มีสีเหลืองทั้งตัวนะครับแต่ว่าที่ Sakai นั้นคาราชิที่ Sakai ไม่ได้มีเฉพาะสีเหลืองครับจะมีบางส่วนนั้นจะออกเป็นโทนสีแดงนะครับซึ่ง นักเลี้ยงปลาทั่วไปก็จะเรียกว่าเบนิเบนิกอยนะครับแต่ว่าที่ Sakai Fish Farm เขาไม่เรียกเบนิกอยครับเขาเรียกว่าเป็น red คาราชิอะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนเขาจะเป็นแบบตั้งชื่อเป็นของเขาเองคือไม่อยากจะไปใช้ชื่อแบบเหมือนเหมือนเหมือนชื่ออื่นอะไรประมาณนี้นะครับ และในครั้งนั้นนะครับที่ผมได้เดินทางไปนั้นผมได้เจอปลาที่เป็นสายพันธุ์วาไรตี้ที่ไม่ใช่เป็น คาราชิครับแต่ว่าเป็นปลาสายพันธุ์อีกสายพันธุ์หนึ่งที่ หายากมากๆครับที่ Sakai Fish Farm แล้วก็ในปีนี้นั้นปรากฏว่าเห็นเยอะมากๆครับปลาสายพันธุ์ที่ว่าก็คือ ชากอยครับ และที่สำคัญนะครับในปีนี้ปลาชากอยของทาง Sakai นั้น มี body รูปร่างที่สวยงามมากๆนะครับแล้วก็ใหญ่มากๆครับซึ่งก็จะมีปลาบางส่วนนั้นที่เขาคัดเป็นปลาแบบตาเตะกอยนะครับที่แบบว่าไม่ขายก็มีนะครับแล้วก็เป็นส่วนที่มี open sale ก็มีนะครับ และในครั้งนี้นะครับผมก็ได้มีโอกาสไปคัดปลาที่เป็นปลาแบบ open sale นะครับคืออยู่ในบ่อเลยและเป็นปลาเป็นบ่อเพศเมียนะครับเขาบอกเลยว่าบ่อนี้เป็นบ่อ open sale ที่เป็นปลาเพศเมียแล้วผมก็ไปเจอชากอยอยู่หนึ่งตัวครับเป็นปลาชากอยสไตล์แบบชากอยแดงครับซึ่งหายากมากๆนะครับในบ้านเราแล้วก็เป็นที่น่าเสียดายไปนิดนึงครับว่าปลาตัวนี้กลับกลายเป็นปลาที่ซิงค์ครับก็เลยไม่ได้เอากลับมาที่เมืองไทยนะครับแต่ว่าผมก็ได้ปลาที่เป็นปลาสายวาไรตี้จาก Sakai Fish Farm มาอยู่ หลายตัวนะครับซึ่งหลายๆตัวนั้นก็ได้จำหน่ายให้กับลูกค้าไปแล้วเพราะว่าเป็นปลาที่ออเดอร์นะครับแต่ก็จะมีปลาที่เป็นปลาที่ผมนั้นเก็บไปเลี้ยงเองอยู่สองตัวครับ และหลังจากที่เดินทางกลับมาที่เมืองไทยนะครับในเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับปลาก็ได้เดินทางตามกลับมา ที่ประเทศไทยนะครับซึ่งก็ใช้ระยะเวลาอยู่ในห้องกักอีกหนึ่งเดือนนะครับโดยที่มีการดูแลควบคุมจากกรมประมงนั้นเป็นเวลาหนึ่งเดือนนะครับก่อนที่จะมูฟปลาทั้งหมดนั้นไปที่ฟาร์ม Thaicarp หลังจากนั้นนะครับปลาทั้งหมดก็ได้ถูกย้ายมาที่ Thaicarp ในเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับก็คือเป็นปีใหม่เลยนะครับก็ใช้เวลาทั้งหมด สี่เดือนนะครับในการเลี้ยงปลาชุดนี้โดยให้ทานอาหารจากอความาสเตอร์ทั้งหมดนะครับ และสำหรับปลาที่ผมจะมาอัปเดตในครั้งนี้นะครับผมให้อาหารสูตรที่เป็นสีน้ำเงินกับสีม่วงครับจะเป็นสูตรเร่งโตกับเร่งโตพิเศษก็จะมีการให้แบบสลับกันนะครับระหว่างกลางวันกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยครับผมให้บางทีนั้นสามทุ่มสี่ทุ่มก็ยังมีการให้อาหารปลาบ้างนะครับส่วนในกรณีที่แบบกลับมาที่ฟาร์มช้าอะไรประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าปลาชุดนี้มีหน้าตายังไงครับ และในวันนี้นะครับปลาที่ผมจะพามาชมอัปเดตพัฒนาการก็คือปลาสองตัวนี้ครับภาพนี้นะครับเป็นภาพที่ถ่ายเมื่อเดือนพฤศจิกายนครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ Sakai Fish Farm นะครับซึ่งตอนนี้ปลาได้ย้ายมาที่เมืองไทยมาอยู่ในห้องกักโรคตั้งแต่เดือนธันวาคมเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนนะครับแล้วก็ถูกย้ายมาที่ Thaicarp ตั้งแต่เดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึงณปัจจุบันนะครับก็คือเดือน สิ้นเดือน เมษายนเข้าสู่เดือนพฤษภาคมนะครับถ้านับระยะเวลาทั้งหมดก็คือสี่เดือนนะครับในการที่เจริญเติบโตที่ Thaicarp มาดูซิว่าปลาสองตัวนี้ปัจจุบันเป็นยังไงบ้างครับ
Yeah. Sometimes I get
และนี่ก็คือพัฒนาการของเจ้าชากอยแล้วก็เจ้าเบนิกอยนะครับหรือว่าเป็นเรดคาราชิของ Sakai นะครับซึ่งปลาทั้งสองตัวนี้คือปลาของ Sakai Fish Farm นะครับที่ถูกนำเข้ามาแบบนิไซนะครับโดยที่ผมนั้นได้ทำการไปคัดที่ Sakai มานะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้ปลานั้นมีการเจริญเติบโตที่มากขึ้นนะครับตามลำดับนะครับในส่วนของสีสันนั้นรู้สึกจะเข้มขึ้นทั้งสองตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวเบนิกอยนะครับหรือในส่วนของขออนุญาตเรียกว่าเบนิกอยแล้วกันนะครับแล้วก็ในส่วนของเจ้าชากอยนะครับแล้วก็ต้องขอบอกว่าชากอยจาก Sakai Fish Farm นั้นหายากมากๆนะครับที่เป็นเกรดคุณภาพแบบนี้นะครับ ในส่วนของตัวชากอยนะครับเป็นปลาที่ลองเอาภาพตอนที่ปลานั้นอยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับกับตอนปัจจุบันนี้มาให้ชมนะครับก็จะเห็นว่าเจ้าตัวของชากอยนั้นมีสีสันที่เข้มขึ้นนะครับแล้วก็จะเห็นตัว เขม่าตรงบริเวณนี้นะครับที่เป็นเหมือนจุดสังเกตให้เราดูว่าปลาตัวนี้คือปลาตัวเดียวกันนะครับแล้วก็จะมีจุดสังเกตนิดนึงครับตรงเขม่าตรงนี้ครับที่ตอนที่อยู่ที่ทาง Sakai นั้นเห็นชัดนะครับแต่ตอนที่มาอยู่ Thaicarp ในเวลานี้แทบจะไม่เหลือแล้วครับจางหายไปนะครับรวมไปถึงในส่วนของเกล็ดที่เป็นกิลินนะครับที่เป็นกิลินบางๆนะครับพอพอปลานั้นสีเข้มขึ้นทำให้ตัวตัวกิลินนั้นจางหายไปนะครับต้องเรียกว่าถ้าอยู่ในบ่อนะคือมองไม่เห็นเลยครับ ก็ตอนนี้เรียกว่าสวยงามถูกใจผมมากๆเลยครับสำหรับปลาตัวนี้ และสำหรับชากอยตัวนี้ครับเป็นลูกปลาที่เกิดจากแม่ปลาที่เป็นโอจิบะนะครับมีชื่อว่าโกโอจิบะนะครับเป็นปลาจากมารุเซอิที่ทาง Sakai Fish Farm นั้นนำเข้ามา breed กับโคกุของ Sakai นะครับได้ลูกออกมาเป็นเจ้าชากอยตัวนี้นะครับ และในส่วนของเจ้าเบนิกอยนะครับก็จะเห็นพัฒนาการคล้ายๆกับเจ้าชากอยครับคือมีสีสันที่เข้มขึ้นมากว่าเดิมนะครับและนอกจากสีสันนะครับยังมีอีกส่วนหนึ่งก็คือสีตรงครีบว่ายนะครับจะมีการแดงเพิ่มขึ้นมานะครับผมคิดว่าอีกไม่นานก็คงแดงเต็มแผ่นนะครับถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับแล้วก็เป็นปลาอีกหนึ่งตัวที่ผมนั้นมีความชื่นชอบมากๆครับเจ้าเรดคาราชิตัวนี้นะครับเกิดมาจากแม่ปลาที่ชื่อว่าเยลโลเมจินะครับที่เป็นคาราชิไซส์ใหญ่ยักษ์ที่ Sakai Fish Farm นำเข้ามา breed กับโคกุเช่นกันครับ และนี่ก็เป็นพัฒนาการนะครับเอามาให้กับพี่ๆน้องๆได้ชมนะครับว่า ปลาที่เป็นเกรดนิไซนะครับมีการเจริญเติบโตที่เป็นยังไงนะครับก็ลองดูด้วยสายตาของท่านเองนะครับสำหรับพี่ๆน้องๆมือใหม่หรือว่าท่านใดที่กำลังสนใจนะครับอยากจะเลี้ยงปลาสีเดียวนะครับถามว่าปลาสีเดียวจาก Sakai สามารถเลี้ยงแล้วโตแบบนี้ได้ทุกตัวหรือเปล่าไม่ครับไม่ใช่ทุกตัวครับผมถึงไม่แปลกใจนะครับว่าทำไมทาง Sakai นั้นเขาถึงมีการคัดแยกเกรดปลาครับคือปลาที่เป็นแบบเกรด open sale ธรรมดากับปลาที่เป็นที่เขาจะแยกทำเป็นปลานิสัยนะครับอย่างปลาพวกนี้เป็นปลาที่โดนแยก ตอนที่เป็นโตไซซึ่งเขาไม่ขายนะครับแล้วเขาก็นำไปลงบ่อดินหลังจากนั้นก็ขึ้นมาเป็นนิสัยแล้วค่อยๆเอามาเสนอให้กับเราทำการซื้อขายกันนะครับซึ่งเราก็จะได้ปลาที่คุณภาพอะไรประมาณนี้ครับถามว่าถ้าเราซื้อปลาโตไซมาเลี้ยงนั้นจะได้แบบนี้ไหมก็อาจจะได้ครับแต่คือมันก็จะจะยากนิดนึงนะครับเพราะว่าปลาตอนที่เป็นโตไซนั้นมันเล็กมากครับมันดูอะไรได้ยากมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพศหรือว่าเรื่องหุ่น body นะครับแต่ถ้าปลาที่แบบขึ้นมาเป็นรูปลักษณะแบบนี้แล้วคือมันดูได้ไม่ยากแล้วครับอย่างตัวชากอยตัวนี้ครับถ้าให้ผมคาดเดานะครับปลาตัวนี้สามารถที่จะทะลุไปถึงไซส์เก้าสิบเมตรได้สบายๆนะครับแล้วก็ผมว่าสามารถถึงหนึ่งเมตรได้แน่ๆครับสำหรับปลาหุ่นแบบนี้นะครับจากที่ผมเคยเลี้ยงมานะครับ เดี๋ยวผมลองตักคาราชิหนึ่งตัวนะครับเข้ามาเพิ่มสีสันในอ่างให้ดูนะครับทั้งหมดนี้เป็นปลาจาก Sakai ฟิชฟาร์มนะครับในส่วนของคาราชิสีเหลืองเป็นปลาที่ผมนั้นเลี้ยงมาตั้งแต่เป็นโทไซครับแล้วก็โตขึ้นมาเป็นนิไซก็คือปลาสามตัวนี้อายุเท่ากันครับก็คืออายุสองปีนะครับซึ่งตอนนี้ก็จะเห็นว่าในส่วนของความยาวนั้นก็ไล่เลี่ยกันครับแต่ในส่วนของหุ่นของ body นั้นสู้ปลาที่เป็นนิไซที่ผมเพิ่งนำเข้ามานั้นไม่ได้แล้วครับเทียบกันไม่ติดเลยครับ แต่อยากจะบอกว่าคาราชิตัวนี้เป็นคาราชิที่ผมคัดแล้วคัดอีกแล้วก็เป็นตัวที่คิดว่าหุ่นดีที่สุดในตอนที่คัดโทไซแล้วนะครับก็ยังสู้ปลาสองตัวนี้ไม่ได้นะครับ ลองตักตัวอย่างปลา Sakai นะครับที่เป็นสีเดียวที่อยู่ในฟาร์มนะครับมาให้ชมครับปลาชุดนี้ก็อายุสองปีเช่นกันนะครับเป็นปลานิไซจาก Sakai ฟิชฟาร์มเช่นกันซึ่งในนี้จะมีอยู่เพียงแค่หนึ่งตัวครับที่ไม่ใช่ปลาไซก็คือตัวชากอยสีเขียวนะครับอันนี้เป็นปลาจากฟาร์มทางนิกาต้าครับแต่ว่าตัวอื่นๆในบ่อนี้ไม่ว่าจะเป็นคาราชิเป็นชากอยกินลินเป็นตัวเบนิกอยเนี่ยเป็นปลาจาก Sakai ฟิชฟาร์มทั้งหมดเลยนะครับเห็นว่า body โครงสร้างนั้น แตกต่างกันกับ ปลาเมื่อสักครู่แบบ เทียบกันไม่ติดครับอันนี้ให้พี่ๆน้องมือใหม่นะครับได้ชมนะครับว่ามันแตกต่างกันจริงหรือไม่นะครับปลาอายุเท่ากันแต่ว่าเกรดหรือว่า rate ราคานั้นไม่เท่ากันครับ อันนี้ก็เป็นสาเหตุนะครับทำให้ทำไมปลาที่สวยๆนั้นถึงราคาแพงนะครับอย่างในพูดถึงเรื่องของ rate ราคาปลานะครับอย่างตัวชากอยตัวนี้ครับราคาของเขานั้นอยู่ที่หลักแสนนะครับซึ่งจะแตกต่างจาก ปลาที่เป็นในอ่างเมื่อสักครู่นะครับพออย่างอ่างเมื่อสักครู่นั่นคือเป็นปลาเกรดหลักพันนะครับอันนี้ก็ลองให้ชมดูครับว่าปลาราคาหลักพันกับปลาราคาหลักแสนแตกต่างกันยังไงนะครับปลาสีเดียวไม่ใช่ว่าจะราคาถูกหรอกครับถ้าเกิดว่าเป็นปลาที่มีความสวยงามเป็นปลาที่มีโครงสร้างสวยหุ่นสวยนะครับราคานั้นอาจจะแพงกว่าปลาที่เป็นปลาโกซันกิก็ได้นะครับ และสำหรับตอนนี้นะครับเจ้าชากอยตัวนี้นะครับเป็นปลาสีเดียวที่ผมนั้นมีความชื่นชอบมากที่สุดแล้วครับตอนนี้ในฟาร์มนะครับเรียกได้ว่าผมน่าจะรักปลาตัวนี้มากกว่าปลาโกซันกิที่อยู่ในบ่อนี้อีกด้วยซ้ำไปนะครับ <laughs> ก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะครับแต่เวลาเราดูปลาอะไรแบบนี้ที่มันหุ่นสวยๆแล้วเราแบบอยากจะเลี้ยงอยากจะดูพัฒนาการไปด้วยแหละนะก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าจะพอมีประโยชน์ให้กับพี่ๆน้องมือใหม่นะครับได้สังเกต ดูปลาว่าปลาแบบไหนที่จะมีพัฒนาการไปในทิศทางใดนะครับแต่สุดท้ายนะครับทั้งหลายทั้งปวงนะครับคนที่เข้ามาเลี้ยงปลาก็จะมีความสุขเกี่ยวกับการได้เลี้ยงปลานะครับจะถูกจะแพงอันนี้ก็อยู่ที่ความต้องการของนักเลี้ยงแต่อย่างนี้นะครับทุกคนที่เข้ามาเลี้ยงปลาคาร์ฟนั้นล้วนแล้วแต่มีจิตใจที่เหมือนกันก็คือ รักและชื่นชอบในการเลี้ยงปลาคาร์ฟ มีความสุขกับการเลี้ยงปลานะครับทุกท่านสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems.